ก็เพราะว่าพวกเรา เป็นชาวพุทธนับถือพระพุทธศาสนา มันก็เลยไม่แปลกอะไรที่พวกเราทุกคนทุกท่าน นะ ก็ย่อมที่จะมีคุณธรรมนะหลักธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งทรงบัญญัติเอาไว้ดีแล้วทรงสั่งสอนเอาไว้ดีแล้ว นะเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนทุกท่านนะก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ซึ่งหลักธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ และขัดเกลาจิตใจและเป็นการฝึกฝน นะหรือทำให้เราเกิดปัญญานั่นเอง เพราะฉะนั้นหลักธรรมนะก็คงจะไม่มีหลักธรรมใดที่จะเกินไปกว่าหลักธรรมที่ชื่อว่ามงคลสูตร ซึ่งบทมงคลสูตรนั้นนะมีที่มาก็คือว่าเมื่อคราวที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงตอบคำถามแก่เหล่าเทวดาทั้งหลายที่ทรงตรัสถามนะพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า ดูก่อนพระผู้มีพระภาคเจ้าทำอันใด จึงจะทำให้เป็นเครื่องของความเจริญ ทำอันใด นะจะปรากฏนะซึ่งความสุข แก่มวลมนุษย์ทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าก็เลยตอบไปว่า นะบทนั้นก็คือมงคลชีวิตทั้ง38ประการ นะซึ่งคำว่ามงคลก็มาจากคำนิยามซึ่งความสุขนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นหลักธรรมนะมงคลชีวิตทั้ง38ประการที่พวกเราทุกคนทุกท่าน นะรู้จักและเข้าใจก็คงจะทราบว่านะบทเหล่านี้นะล้วนแล้วแต่ นะเป็นบทมงคล นะคือมงคลทั้ง38ประการเพราะว่านะถ้าจะแปลความหมายตรงๆก็หมายถึงว่านะสาเหตุของความสุขทั้ง38ประการนั่นเอง และพระบรรนอกบอกธรรมก็ได้นำเสนอไปเมื่อคลิปที่แล้ว นะก็คือมงคลชีวิตบทที่1ก็คือการไม่คบคนพาล นะ เพราะฉะนั้นนะในวันนี้ก็จะนะได้นำเสนอนะในบทมงคลชีวิตที่2ก็คือ นะการคบบัณฑิตนั่นเอง ซึ่งการคบบัณฑิตนะ คือบัณฑิตเนี่ยหมายถึงผู้รู้ นะผู้ทรงความรู้ผู้มีปัญญามีจิตใจงามและมีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง รู้ดีรู้ชั่ว นะ ซึ่งอันบุคคลเหล่านี้นะการคบหากับบัณฑิตนั้นนะ ก็ย่อมที่จะเป็นผู้ฉลาด เพราะเราจะได้แต่สิ่งดีๆเข้ามา มันก็จะสลับกันกับการนะตรงกันข้ามกันกับนะการไม่เราคบคนพาล นะคบคนพาลพาลไปหาผิดคบบัณฑิตนะบัณฑิตพาไปหาผล ซึ่งจะเป็นผลต่างๆที่จะตามมานะ และลักษณะก็จะคล้ายๆกันกับนะการไม่คบคนพาลก็คือ1การเป็นคนคิดดีนะ2การเป็นคนพูดดี3เป็นผู้กระทำดีนั่นเอง นะ คือไม่การคิดดีในข้อนี้ก็คือว่านะการไม่คิดจะละโมบโลภมากนะไม่พยาบาทปองร้ายใครรู้จักให้อภัยและเชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษและความกตัญญูกตเวทีนั่นเอง นะซึ่งทุกอย่างที่กล่าวมาเนี้ยนะจะบ่งบอกได้ว่านะเป็นความคิดในทางกุศล เป็นของบุคคลที่มีปัญญา นะ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เป็นอกุศลนั้นนะบุคคลที่เป็นบัณฑิตก็กลัว และละอายและจะไม่ทำในสิ่งเหล่านั้นเด็ดขาด นะเพราะฉะนั้นนะการคิดเนี่ยนี่เฉพาะความคิดนะบัณฑิตเขาก็จะคิดอย่างรอบคอบคือผู้ทรงปัญญานะมีปัญญามีจิตใจที่ดีงาม และย่อมที่จะเลือกในการดำเนินชีวิตในทางที่ถูกต้อง นะรู้ดีรู้ชั่วนะรู้ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำนั่นเอง นะจึงเป็นบ่อเกิดนะถึงซึ่งความ นะเป็นบัณฑิตนั่นเอง ต่อไปข้อที่สองนะคือเป็นคนพูดดีคือ ประกอบด้วยวจีสุจริต พูดจริงทำจริงไม่โกหกมดเท็จไม่พูดคำหยาบไม่พูดถากถางไม่พูด เสียดสีผู้ใดไม่นินทาว่าร้ายผู้ใดนั่นเอง นะลักษณะนะ ของวจีสุจริต ซึ่งจะเกิดมีกับผู้ที่เป็นบัณฑิตเท่านั้น พึงละการพูดนะเหลวไหลการพูดโกหกพูดคำหยาบต่างๆไม่มีการพูดไม่มีการนินทาว่าร้ายใครลับหลังนะไม่มีการพูดส่อเสียดหรือพูดถากถางใคร นะลักษณะของบัณฑิต นะจะเป็นผู้มีปัญญาอย่างที่บอกไป นะสิ่งใดที่มันเป็นสิ่งที่ผิดสิ่งใดที่ไม่ถูกต้องตามทำนองครองธรรมบุคคลที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้นั่นเอง สามการเป็นคนดีก็คือการทำดีนั่นเอง นะ ไม่ว่าจะประกอบอาชีพนะแล้วก็เป็นสัมมาอาชีพนะการทำอาชีพสุจริตมีเมตตา ท่าทานเป็นปกตินิสัย นะทำทานเป็นปกตินิสัย อยู่ในศีลในธรรมทำสมาธิภาวนา ซึ่งเป็นบุคคลที่ตั้งมั่น นะ ผู้ทรงความรู้ทรงปัญญา ใช่ไหมนะก็จะนะไม่ว่าจะประกอบอาชีพใดๆก็จะไม่ทำผิดไม่เอารัดเอาเปรียบนะประกอบสัมมาอาชีพทำทุกอย่างด้วยความสุจริตและมีเมตตาเสมอ นะ แล้วก็หมั่นที่จะทำทานเป็นนิสัยคือลักษณะของผู้เป็นบัณฑิตนั่นเอง แล้วก็อยู่ในศีลธรรมคือไม่กลัวนะ แล้วก็จะมีความเกรงกลัวนะความละอายต่อบาป นะจะอยู่ในศีลธรรมตลอดนะทำอะไรก็แล้วแต่ นะ ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ที่มีจิตใจงามนะมีจิตใจงามมีความรอบรู้ด้วยนะเกิดปัญญาขึ้นอีกนะ ก็เป็นผู้ที่หมั่นที่จะภาวนา นะมีปัญญารู้ว่าชีวิตนี้มันน้อยนักนะชีวิตนี้ไม่ควรที่จะประมาทนั่นเอง นะ อันนี้คือลักษณะนะของบัณฑิตนะที่พวกเราทุกคนทุกท่านก็สามารถที่จะสังเกตได้ นะสังเกตดูว่านะลักษณะของบัณฑิตเนี่ยเป็นอย่างนี้นะลักษณะของบัณฑิตจะต้องเป็นคนที่คิดนะพูดและทำในลักษณะแบบนี้ซึ่งเป็นในทางกุศลล้วนๆนั่นเอง นะ <coughs> ต่อไปก็คือรูปแบบของบัณฑิตนะที่เราทุกคนทุกท่านก็ควรที่จะสังเกตและก็จะได้ทราบนะ คือหนึ่งนะชอบชักนำในทางที่ถูกที่ควร นะชักนำให้เลิกทำในสิ่งที่ผิดตักเตือนให้ทำคุณงามความดีเช่น ให้เลิกอบายมุขเสียการพนันสุรานารีอะไรต่างๆนะสิ่งที่มันผิดต่อศีลธรรม นะ สองชอบทำในสิ่งที่เป็นธุระเช่นทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จลุล่วงไป นะและใช้เวลาที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์ไม่ก้าวก่ายเรื่องของคนอื่น เว้นแต่ได้รับ นะการร้องขอนั่นเองก็พร้อมที่จะช่วยและเสียสละและทุ่มเทให้กับงานเหล่านั้น นะ เพราะฉะนั้นมันจะต่างกันกับคนพาลถ้าคนพาลเนี่ยมักที่จะไม่ทำงานตัวเองให้สำเร็จนักที่ไปก่อกวนไปก้าวก่ายนะเรื่องของคนอื่นซะมากกว่า นะแต่เมื่อเป็นบัณฑิตเขาจะมุ่งประโยชน์นะส่วนตนและก็ส่วนรวมมากกว่านั่นเองสามชอบทำและแนะนำสิ่งที่ถูกที่ควร นะเช่นการพูดและการทำอย่างตรงไปตรงมาแนะนำการทำทานที่ถูกต้องทำตนให้เป็นประโยชน์แต่คนอื่น นะคือคิดถึงประโยชน์ของส่วนรวม นะ ไม่ว่าจะกล่าวไม่ว่าจะพูดอะไรจะแนะนำอะไรก็มักที่จะแนะนำในสิ่งที่ถูกที่ควร นะเช่นการทำบุญสุนทานนะควรที่จะทำลักษณะแบบนั้นควรที่จะทำลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะให้เกิดบุญมากขึ้นคือจะเกิด กุศลมากขึ้นนั่นเองเป็นกุศลเพิ่มพูนขึ้นไปอีก นะไม่ว่าจะทำอันใดนะ หรือแม้แต่หน้าที่การงานต่างๆนะผู้ทรงปัญญาผู้ที่ว่าเป็นบัณฑิตก็มักที่จะแนะนำไม่หวง เขาเรียกว่าไม่หวงวิชาพร้อมที่จะแนะนำพร้อมที่จะบอกกล่าวพร้อมที่จะสั่งสอนนะให้บุคคลผู้นั้นนะได้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็พอยินดี นะ ข้อที่สี่คือรับฟังดีไม่โกรธ นะเช่นมีคนมากล่าวว่าก็ไม่ถือโทษโกรธเคือง นะหรือโกรธหรือทำอวดดีแต่จะรับฟังเพื่อนำไปพิจารณาโดยยุติธรรม และนำมาปรับปรุงแก้ไข นะ ไม่ว่าผู้ใดจะมาดุด่าว่ากล่าวหรือจะมากล่าวร้ายหรือจะมาโทษหรือมาใส่ร้ายป้ายสีอะไรต่างๆก็ดีผู้มีลักษณะเป็นบัณฑิตก็จะไม่โกรธไม่เคืองนะและก็จะไม่โต้ตอบไม่ถือโทษด้วย นะ และไม่มีทำท่าทางที่จะอวดดีถ้าบุคคลใดเป็นบุคคลที่รู้จักอวดดีนะอวดดีอยู่เสมอๆคิดว่าตัวเองดีคิดว่าตัวเองเด่นคิดว่าตัวเองรู้ เหนือกว่าใครๆนะมันไม่ใช่เข้าข่ายของคำว่าบัณฑิตเลยแม้แต่น้อย นะบัณฑิตเขาจะไม่ทำสิ่งเหล่านี้นะผู้ที่เป็นผู้รู้จะไม่ทำในสิ่งเหล่านี้ นะและก็มักที่จะพิจารณาอย่างแยบคายโดยความยุติธรรมว่าสิ่งนั้นถูกหรือสิ่งนี้ผิด แล้วก็จะนำมาปรับปรุงและแก้ไขนั่นเองดีกว่าที่จะไปตอบโต้กับคนเหล่านั้นนั่นเองนะ ต่อไปรู้ระเบียบรู้กติกามารยาทที่ดีนะเช่นการรักษาระเบียบวินัยขององค์กรเพื่อให้หมู่คณะเป็นระเบียบในการดำเนินนะหน้าที่ดังไม่สับสน เพื่อรักษาความสะอาดปฏิบัติตามเคารพกฎนะของกฎหมายบ้านเมืองแล้วก็ ไม่ทำอะไรโดยตามอำเภอใจ นะ คือเป็นบุคคลที่เคารพทุกสิ่งอย่างนะเคารพซึ่งกฎหมายบ้านเมืองเคารพซึ่งกฎของศีลธรรม นะในหลักธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการงานอยู่ที่ใดองค์กรใดก็มักที่จะเป็นบุคคลที่มีระเบียบ นะปฏิบัติตามกฎเหล่านั้นนั่นเอง นะคือเคารพสถานที่เคารพนะเช่นการมาวัด นะหรือการไปสถานที่ต่างๆซึ่งเป็นสถานที่ราชการบ้างอะไรบ้าง <coughs> ก็ย่อมที่จะมีกฎระเบียบย่อมที่จะมีกฎข้อบังคับนะถ้าผู้เป็นบัณฑิตเขาก็จะเข้าใจและก็จะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนั่นเองไม่เขาเรียกว่าไม่ฝืนนะหรือไม่อวดเก่งนั่นเองหรือไม่ยอมที่จะ ก้มหัวให้ใครนะแต่ถ้าผู้เป็นบัณฑิตเนี่ยมักที่จะอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักกาลเทศะสิ่งใดถึงแม้รู้มากมายจากเพียงใดแต่บางครั้งก็ไม่พูด นะแต่ถ้าเป็นคนอวดดีเป็นคนพาลก็มักที่จะโอ้อวดว่าตนเองนี่รู้ตัวเองรู้ดีกว่าคนอื่นดีกว่าคนอื่นแต่ผู้เป็นบัณฑิตนะน้ำซ้ำกลับกลายเป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน นะ จึงเป็นที่รักใคร่ นะกับบุคคลรอบข้างและบุคคลในสังคมที่พบเจอ นะด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนการมีมารยาทที่ดี นะไปมาลาไหว้การพูดจาที่ไพเราะ นะ การสนทนาหรือเจรจาสิ่งใดก็ล้วนแล้วที่จะเกิดประโยชน์ยิ่งยิ่งขึ้นไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นการคบบัณฑิตของพวกเราทุกคนทุกท่านเป็นลักษณะแบบไหน นะวิธีการดูนะ ลักษณะของผู้เป็นบัณฑิตคือเป็นผู้รู้ผู้ทรงปัญญานะก็มีอย่างที่พระอาจารย์ได้เกริ่นไปตั้งแต่ต้นแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านทุกคนลองพิจารณาดูว่าคนรอบข้างเราคนใกล้ชิดเราและแม้แต่คนที่ร่วมงานในสังคมเราก็ดีนะบุคคลใดถือว่าเป็นคนพาลบุคคลใดถือว่าเป็นบัณฑิตพวกเราสามารถก็ที่จะแยกแยะ นะถูกผิดได้การเลือกคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลนะผลในที่นี้กระจายได้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นผลดีต่างๆในเรื่องต่างๆนะทำกิจการใดก็มักที่จะได้ผลสำเร็จ นะเพราะเรามีเพื่อนดีเรามี กัลยาณมิตรที่ดีและเขาเป็นบัณฑิต นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านทุกคนได้พิจารณาในบทมงคลชีวิตที่2ก็คือการคบบัณฑิตนั่นเอง เพราะฉะนั้นคลิปต่อไปก็คงจะเป็นมงคลข้อที่3ก็คือการบูชาบุคคลที่ควรบูชา นะเพราะฉะนั้นก็ฝากทุกท่านทุกคนนะกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามนะช่องธรรมะ YouTube ช่องธรรมะนะพระบ้านนอก นะพระบ้านนอกบอกธรรม Channel นะเพื่อที่จะไม่พลาดนะในคลิปต่อๆไป เพราะฉะนั้นนะ ก็ฝากทุกท่านทุกคน นะ ไว้เป็นคติเตือนใจในมงคลชีวิตบทที่2ก็คือการคบบัณฑิตเพราะฉะนั้นขอความสุขความโชคดีจงมีแก่ทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร